เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซต skill combo สุดโหดสุดโกงนะครับคนดูซึ่งเซตนี้นะครับผมจะมาเล่นกับปืน เอ็ม สิบสี่ นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้ได้ทำการปรับมาใหม่นะครับคนดูมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านของปืน เอ็ม สิบสี่ กันนะครับคนดูว่าปืนนี้นะครับได้ปรับอะไรมาใหม่นะครับบอกได้คำเดียวว่าปรับใหม่โคตรโหดโคตรโกงนะเออไหนว่าโอเคเรากดตรงที่อาวุธนะครับคนดูโอเคนะนี่นะครับคนดูกดไปที่ปืนไรเฟิลซุ่มยิงนะครับนี่ก็จะเป็นปืน เอ็ม สิบสี่ นะครับได้ทำการปรับมาอยู่ในปืนไรเฟิลซุ่มยิงแทนแล้วนะครับคนดูก็เป็นปืนที่ damage รุนแรงนะครับระยะไกลนะครับคนดูผมเอา skin นี้ไปนะบวกอัตราการยิงสองนะครับคนดูมาเดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านของเซต skill ตัวละคร combo กับปืนนี้กันนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะคนดู มานี่ก็จะเป็นเซต skill ตัวละครที่ผมมาใช้นะครับคนดูระยะไกลบอกได้คำเดียวว่าทั้งแรงทั้งเก็บเสียงนะครับมาตัวแรกนะครับคนดูจะเป็นตัวของลาฟาเอลนะครับคนดูตัวนี้นะครับก็เมื่อใช้ปืน sniper นะครับและปืนไรเฟิลซุ่มยิงนะครับ อ่าปืนจะเก็บเสียงอัตโนมัตินะครับคนดูแล้วก็เวลายิงศัตรูล้มนะครับเลือดศัตรูก็จะไหล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของไคลอสนะครับตัวนี้นะครับก็เจาะเกาะนะครับบอกได้คำเดียวว่าเกาะทรงเกาะสี่นี่คือแป๊บเดียวแตกนะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นมาโร่นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนดูแล้วก็ศัตรูที่ถูก mark นะครับก็จะเพิ่มความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวสุดท้ายนะครับเป็นเซต skill กดใช้นะครับเป็นตัวของทัสซิยะนะครับตัวนี้ก็พุ่งไปข้างหน้านะครับใช้ความเร็ว ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับแล้วก็จะ reset cooldown เรื่อยๆนะครับเหมือนกับเซตเอ้ยเหมือนกับตัวซุนหงอคงนะตัวลิงนะเออก็เวลาเราฆ่าได้นะเราก็จะรีเรื่อยๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตนี้จะโหดจะโกงขนาดไหนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และตอนนี้ผมก็อยู่กับ map หาดตะวันอีกเช่นเคยนะครับคนดูรู้สึกว่าเมืองนี้จะมีคนนะเออแล้วก็โดดมาก็ฟาร์มปงฟาร์มปืนก่อนโอ้ยเราได้พาร์ทมาว่ะคนดูเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะมีเสียงเท้าเต็มเลยนะครับคนดูน่าจะอยู่ข้างบนนะศัตรูของเรานะคือตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มหาตัวของอ่าปืนชงปืนชาร์จกันก่อนนะครับคือไม่มีปืนระยะใกล้เลยนะโอเคแล้วปล่อยเพื่อนยิงกันไปก่อนนะครับคนดูตอนนี้คือผมได้พลาสมามานะคนดูเอ้ยแล้วเพื่อนเรา down ตอนไหนครับเนี่ยไม่แน่จะ down นะตุยไปแล้วนะครับคนหนึ่งมาเฮ้ยเราได้ตัวนี้มานะครับสามารถเปิดหาศัตรูได้นะโอเคเหมือนผมจะเจอคนอยู่ข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตกใจหมดเลยโอเค เอ้ยนี่ปืนอะไรโอ้ไม่เอาเฮ้ยเจอของดีว่ะคนดูนี่เราได้ปืนบอมมาแล้วนะครับคนดูเอาไว้เผาไอวงไอฟอร์นะครับเฮ้ยโอ้วีเอสอุ้ยคนดูได้ปืนชาร์จมาแล้วนะนี่เราได้เป็น พี เก้าสิบ ว่ะคนดูดูดิเป็นไงของดีนะโอเคเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเราเจอของดีกว่าว่ะคนดู เอ็ม สิบสี่ นะเฮ้ยเราได้ เอ็ม สิบสี่ ต้นเกมเลยว่ะคนดูไปเดี๋ยวเราหาสตรงหาสตูนก่อนนะโอเค มันจะมีคนอยู่ข้างบนนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเขาไปหรือยังนะคนดูก็ฟาร์มของไปชิวๆนะตอนนี้มีแค่เกาะเอ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหโดนยิงว่ะคนดูจากจุดไหนครับเนี่ย น่าจะอยู่ตรงแถวเบอร์สี่หรือเปล่านะโอเคเอ้ยผมเจอแล้วน่าจะอยู่ข้างบนนะคนดูแต่จังหวะนี้ถอยก่อนของเราไม่ค่อยพร้อมนะเดี๋ยวให้เบอร์สี่จัดการนะ โอเคโอเคเพื่อนเรายิงได้ไปว่ะคนดูสวยจัดเลยนะโอเคมาอุ้ยนี่เราได้ตัวของอ่าเหรียญห้าร้อยว่ะคนดูดูดิ โคตรตึงนะโอเคผมได้ เอ็ม สิบสี่ มาแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวเราก็จะมาหาชิปอัพนะครับเพราะว่าเราต้องการเป็นเลเวลสามนะครับคนดูถามว่าเลเวลหนึ่งมันเล่นได้ไหมนะผมก็มองว่าเลเวลหนึ่งก็เล่นได้อยู่นะครับปืนนี้เพราะว่า damage มันโคตรจะแรงนะคนดู ก็ปรับมาใหม่นะครับปืนนี้นะครับมันก็ปรับมาอยู่ในอ่าปืนไรเฟิลซุ่มยิงเลยนะครับใครชอบเล่นก็คอมเมนต์ก็มาบอกใต้คลิปได้นะครับคุณดูเพราะว่าปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ อ่า damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมเอาตัวของราฟาเอลมานะครับคุณดูเพราะว่ามันจะเก็บเสียงให้กับปืนไรเฟิลซุ่มยิงอัตโนมัตินะครับแล้วก็เวลายิงศัตรูล้มนะเราไม่ต้องซ้ำเลยแล้วมันจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคุณดูไอ้นี่มันเล่นเป็นปะวะมาดิมาดิเจาะ ice wall เจาะ ice wall มาดิเอาเอาเน็ต ping อะน้องเน็ต ping อะน้องมาดิจังหวะนี้ยังไงเอาเดินเดินแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ยังเล่นเป็นปะวะเรียบร้อยแตกไปสวยคนนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับคนดูเพราะว่า ตอนนี้ผมอยู่ rank ต่ำนะคนดูก็ถามว่าเจอตึงไหมก็เจอตึงนะคนดู บอกได้คำเดียวว่าอันนี้แค่จิบจิบนะเพราะว่า late game ผมผมเจอแต่ตึงๆนะแบบว่าถ้าถ้ายืนไม่ดีคือตุยเลยนะ มาโอเคเรามาที่วงฟ้าว่ะคนดูเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะดูดิ เฮ้ยมีคนจริงแล้วจังหวะนี้วิ่งไปมาดิดอกละสี่สิบแบบนี้ก็แตกนี่ครับสวยสามก่อนเลยโอเคเอ้ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าว่ะคนดู
Double kill.
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนหรือเปล่าและจังหวะนี้อ้าวไอ้นี่น่าจะยืนไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เนี่ยมาดิมาดิ มาดิ เอ็ม พี สี่ ศูนย์อ่ะเรียบร้อยแตกไปหนึ่งโอเค อันยาก่อนนะครับเฮ้ยเหมือนมีใครนั่งเลงเราอยู่อุ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดมาดิมาดิ เจาะ ice wall เจาะ ice wall ตัวเดียวกันหรือเปล่าอ้าวเฮ้ย โอ้โหคนดูมันลาดผมว่าโอ้โหดูดิโอ้มันลาดผมว่าคนดูผมนึกว่าตีเดียวกันนะเมื่อกี้โอ้โหไม่เป็นไรนะพันยาก่อนนะคนดูตอนนี้คือต้องพร้อมแล้วล่ะมาขออนุญาตสวนเลยแล้วกันโผล่มาดิ โผล่มาดิปืนพี่มันแรงกว่านะน้องปืนพี่มันแรงกว่านะน้องโอเค มาอุ้ยโอ้โหเราเจอของดีมาดูซองยาวนะเดี๋ยวเราเล่นซองยาวดีกว่าว่ะนี่เราได้ปืนดีมาแล้วนะครับคนดูซองยาวนะซองชิบะชิใจ
Triple kill.
โอเคอุ้ยมีเกราะสามนะคนดูสวยเลยนะเกราะสามเฮ้ยโอ้เราเล่นซองใหม่ดีกว่าซองใหม่มันตึงสุดในเกมเลยนะครับคนดูตอนนี้เพราะว่าเราต้องรีบเล่นนะครับเพราะ patch หน้าอาจจะโดน nerf หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเค อุ้ยมีแต่ของดีๆว่ะแถวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันก่อนนะครับคนดูตอนนี้มีเหรียญอยู่ประมาณ อ่าพันแปดนะเออเดี๋ยวเราชุบเพื่อนกันก่อนนะ ตอนนี้ผมได้มาสามคิวแล้วนะครับคนดูคนก็เหลือประมาณสามสิบเอ็ดคนนะคนดูคลิปนี้นะผมได้กี่คิวคอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปด้วยนะครับคนดูใครทายถูกนะบอกได้คำเดียวว่าใครทายถูกโคตรตึงเออต้องทายตอนนี้นะคนดู <laughs> มาโอเคเราได้ เอ็ม สิบสี่ เลเวลสามแล้วนะครับคนดูตอนนี้บอกได้คำเดียวว่ายิงโคตรรัวนะเราเล่นเราจะเล่น เอ็ม สิบสี่ กับอ่าซองใหม่แล้วกันนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้โอเคเฮ้ยได้ที่เปิดหาศัตรูมานะครับ U ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยู เอฟ โอ เหรอไม่ใช่แล้ว ไอตัวส่องหาศัตรูนั่นแหละชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะไปเดี๋ยวเราไล่ล่าหาคนกันเลยดีกว่านะคนดูรู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะไม่มีคนแล้ว ขออนุญาตไล่หาคิวเลยละกันเพราะตอนนี้ set skill ผมมันโคตรจะตึงไงเออพร้อมบวกนะคนดูก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมเล่น set skill อะไรนะคอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปด้วยนะครับคนดูเฮ้ยคอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปด้วยได้ไงเฮ้ยคอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปได้นะเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะดูดิยืนนิ่งแบบนี้ก็ยืนนิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยเรียบร้อยดีสวยอย่างนี้ก็แตกทีนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเรียบร้อยแล้วก็ซ้ำด้วยซองใหม่แบบชิลๆโอเคเฮ้ย
Quadra kill.
ไม่รู้ว่าตีเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเปิดโดรนไปก่อนนะเออเผื่อจะเจอคนว่ะคุณดู โอเคนี่มันเล่นซองใหม่นะเอ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคุณดูดูดิ อ่าและจังหวะนี้เอ้ยอันนี้เป็นงานหรือเปล่ามาเอ้ยปืนบอมโดนตัวเองเฉยเลยเอ้ยหลังเข้าว่ะคุณดู อุ้ยเอาเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จะตายโอ้โหเผาไอ้วอลตัวเองเฉยเลยนะคุณดู มาดิอุ้ยน่าจะมีสองสามตัวว่ะคุณดูจังหวะนี้ต้องจุกหนีให้ไว ขออนุญาตถอยก่อนนะครับคุณดูตอนนี้เราต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า รู้สึกว่าน่าจะมีตีหนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงมาดิอุ้ยซองใหม่ไม่ใช่ปืนซองใหม่ร้อยเมตรมาดิ เอ็ม หนึ่งสี่ผมไป อ่าเฮ้ยแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าว่ะคุณดู มาดิครับมาดิครับเรียบร้อยแตกไปหนึ่งสามเลยเอ้ยมีมีเพื่อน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 มาเหรอมีเพื่อนมาเหรอเรียบร้อยดาวไปสองจะชุบตัวเองเหรอไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบโอเคเฮ้ย
Dominating.
มาจากไหนเนี่ยเองอ่ะเองมาจากไหนมาดิใจเย็นนะ ตอนนี้คือยาโอ้ยมันเจาะไอวอลจังเลยเนาะบัดนี้แปะเม็ดเดียวพอนี่ไงเต็มกระบาลนะครับมาจงมาเจาะไอวอลผมได้ไงเอ้ยหงทองคืออะไรวะเจ๊หงเหรอไม่ใช่ละเอ้ยมีคนโดดร่ม
Unstoppable.
มีคนโดดร่มมาดิ
Team Wipeout.
มาดิเรียบร้อยหมดตีเป็นไงอะครับคนดูซองใหม่โคตรโหดนะใครที่ชอบเล่นปืนนี้นะคนดูใครเล่นเป็นก็บอกได้คำเดียวว่า เป็นปืนที่แบกทีมได้ดีที่สุดเลยนะครับ ปืนนี้แม่งโคตรโหดนะ แล้วผมได้ skin มาใหม่นะคนดู skin นี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับ ลืมแล้ว แต่บอกได้คำเดียวว่าลั่นโคตรเร็วนะคนดู มาเดี๋ยวเราเอาตกใจเพื่อน โอ้โหนึกว่าคนเนาะบัดนี้ เออซื้ออะไรดีนะ ซื้อเกราะสามแล้วก็เอ่อกล่องเสริมเกราะมารัวๆไป ตอนนี้คนก็เหลือ ยี่สิบเจ็ด คนแล้วนะครับ คนดูผมได้มา แปด คิวนะ ไปเดี๋ยวเราตามล่าหาคนกัน ยาวๆนะคน ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับคนดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกด ไลค์กด subscribe กดกระดงกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคนดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เฮ้ย มาดิ patch เอ้ย patch ใหม่ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตตอนไหนนะครับคุณดูผมอยากจะรีวิวปืนใหม่แล้วว่ะเฮ้ยช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับสำหรับปืนมงปืนใหม่ฟรีฟง Free Fire เนี่ยเออวัยรุ่น เอฟ เอฟ เนี่ยกำลังฮิตเลยนะช่วงนี้ มาดิไป เฮ้ยตอนนี้คือคนไม่ยุบเลยว่ะคุณดูดูดิ โหเหลือประมาณยี่สิบแปดคนนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ มาเมืองนี้มีคนไหมเมืองนี้มีคนไหมโอ้แล้วเพื่อนเรา down เบอร์สอง เบอร์สองเรา down อ่ะดูโอเคไม่เป็นไรเรามีเข็มชุบอยู่นะตอนนี้เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนชุบวงดูดิ อ้าวไอ้นี่มันทุงทุงทุงซาฮูรานี่ว่าทุงทุงทุงไอ้บักขอนไม้เรียบร้อยซ้ำซ้ำโอ้โหโดนผมเปิดกระบาลไปไงสองเม็ดแตกโอเคไหนดูดิเอ็งมีของดีหรือเปล่าเฮ้ย ไอ้นี่มันมีซอง เอ็ม หนึ่ง เอ้ยซองควงแปดปีนะคุณดู ไป ของดีจัดเลยนะคุณดู มาตอนนี้เราได้มาเก้าคิวแล้วนะครับถือว่าเป็นเซต skill ที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับคนดูเซตนี้เพราะว่ามันเก็บเสียงนะศัตรูก็ไม่มีทางรู้นะครับว่าเราอยู่ทิศไหนและเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคนดู อ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่ครับหลอยหลอยหลอยอุ้ยเจ็บจัดนะคนดู จังหวะนี้คือเจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลยโดนไปยี่แปดสามสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ละอันนี้มันอะไรแปลกๆเฮ้ยมาดิ จังหวะนี้เฮ้ยเหมือนเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับคนดูเพราะว่าวงบีบนะ ไปเดี๋ยวเราขออนุญาต หาหลอยดีกว่าคนดูตอนนี้คนเหลือประมาณยี่สิบสอง ค่อยๆเล่นนะครับคนดูตอนนี้ผมลงแรงมานะสุ่มทีมมานะครับคนดู แล้วเหมือนเบอร์สามเราจะดาวอ่ะ เฮ้ยไปเดี๋ยวเราหาวิ่งไปใกล้ๆดีกว่านะเพราะว่าเราต้องการที่จะเข้าไปยิงนะ เออ เอ็ม หนึ่งสี่ บอกได้คำเดียวว่า เอ็ม หนึ่งสี่ ได้หมดทุกตัวได้หมดทุกตัวนี่ไงมาดิ เกือบตายนะน่ะเกือบตายเฮ้ยเหมือนมีคนโดดเอ้ยมีคนวิ่งมาวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีดาวไปหนึ่งสวย มาดิมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเรายึด position กันก่อนนะคนดูจังหวะนี้เออนี่ยึดยึดขอนไม้กันก่อนอ้าวแล้วใครเอ้ยโดนหลอยเฮ้ยปืนอะไรวะแรงจังอ่ะคนดู
Killing spree.
เดี๋ยวเอาพันยาก่อนอ่าแล้วใครวิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับชื่อพุทโธนี่ไงเรียบร้อยแตก
Killing spree.
พันยาก่อนพันยาก่อน ใจเย็นเด้อพี่น้องสุกูสุกคนแล้วเหมือนจะมีคนแบบนี้ก็เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโอ้โหปืนอะไรครับเนี่ยมาดิมาดิมาดิ อ้าวเหมือนจะมีคนคนขับรถมานะเองขับรถอะไรแบบนี้อ่ะเองรู้ไหมว่าปืนที่มันแรงขนาดไหนนี่ไงดอกละห้าสิบนะครับคุณดูโคตรโหดโคตรโกงนะเซตนี้
Killing spree. Killing spree.
พันยาก่อนนะคือตอนนี้คือวงแบบค่อนข้างที่จะแรงนะครับคุณดูเราต้องรีบเข้าวงแล้วนะ และเหมือนจะมีคนอยู่สองคนข้างหน้า ตอนนี้คือมุมเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับ วงก็แรงนะคุณดู อ่าวิ่งเข้าวงกันเลยดีกว่าตอนนี้เอ้ยมีคนอยู่ข้างบน โหเพื่อนเราดาวเราต้องรีบวิ่งไปชุบเพื่อนก่อนนะคุณดูตอนนี้โอเคชุบเพื่อนสวย รีบเข้าวงเพื่อนเพื่อนรีบเข้าวง เอ้าเฮ้ยไม่พันยาเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่พันยาเฉยเลยไปรีบเข้าวงตอนนี้คือวงค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับคุณดูอุ้ยโอ้โหเข้าวงยากแล้วว่า เหมือนจะมีคนดักผมตรงก้อนหินนะดูดิ โหอย่างนี้คือเข้ายากอยู่นะและยังไงยังไงมาดิโหวงโคตรแรงนะโชคดีเรามียาใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะเอาเฮ้ยเพื่อนเอ็งยิงปืนไปไหนเนี่ยโคตรไกลเลย ตั้งไอวอลไปก่อนนะไม่รู้ว่าศัตรูหนีไปหรือยังนะคุณดูตอนนี้อ่ะผมเห็นแล้วน่าจะอยู่น่าจะหนีไปแล้วนะครับ เออเห็นแล้วระยะไกลนั่น ไปเดี๋ยวเราน่าจะเข้าวงได้อยู่นะคุณดู ตอนนี้คือวงแบบค่อนข้างแรงโอ้โหดูดิ วงโคตรแรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว พันยาก่อนนะโอ้โหไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่านะคุณดู วงแรงจริงไอ้ว่ายน้ำเพื่อน ว่ายน้ำเอาวันนี้ต้องว่ายน้ำไอ้เขียนไอ้นี่มาเลยดีกว่าตั้งไอ้วอลก่อนพันยาก่อน เราต้องค่อนข้างที่จะ safe นะครับคุณดูเพราะว่าลง rank นะมันจะมีอ่าศัตรูทั่วทุกเอ้ยทั่วทุกสารทิศนะเราก็ต้องตั้งไอ้วงไอ้วอลกันไว้ก่อนนะ ไป วงอยู่ใกล้ๆเราผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยคุณดู อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเฮ้ยเองจะขึ้นนี่ทำไมอย่าอย่าเออเอ้ยเอ้ยเรามีเข็มชุบนี่ว่าโอเคสวยมีเข็มชุบมาดิ มาดิรีบเข้าวงรีบเข้าวงโอ้โหเลือดเหลือแปดเกือบหลับแต่กลับมาได้มาดิ เกือบตายนะคุณดูเมื่อกี้โอ้โหเราพันยาก่อนเลยตอนนี้ โอเค โอ้โหคือถ้าเมื่อกี้ผมตายนี่คือเรียบร้อยแพ้เลยนะครับคุณดูตอนนี้คนเหลือประมาณเก้าคนแล้วนะ วงแบบโคตรแรงเลยอ่ะเมื่อกี้ โอเคเหลือหกคนแล้วผมได้มาสิบสามคิวไปเดี๋ยวเรานะเอ้ยเหมือนข้างหน้ามีคนหรือเปล่าวะคุณดู รู้สึกว่าน่าจะมีคนนะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปนี่เลยดีกว่าวิ่งเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะเอ๊ะอันนี้มันกับดักระเบิดเรานี่ว่านี่ เฮ้ยผมเจอคนว่ะผมดู แล้ววิ่งมาแบบนี้เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกเรียบร้อยดาวสอง มาดิมาดิอ่ามีสามตัวเอาเอาอุ้ยเราต้องรีบเจาะไอวอลนะครับคุณดูโอเคเราได้มาหนึ่งคิวนะเห็นไหมผมไม่ต้องซ้ำเลยนะครับคุณดูเพื่อนเขาชุบไม่ทันนะเลือดไหลแบบโคตรไว
Killing spree.
ไปจังหวะนี้ซองใหม่แล้วได้ทำการเฉิดฉายเอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีคนวิ่งไปชุบเพื่อนจังหวะนี้ก็ดาวไปเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอ่าเหลือตัวสุดท้ายเลยนะครับคุณดู จังหวะนี้ปาระเบิดไปปาระเบิดไปเอ้ยมีสองคนนี่ว่า
Killing spree.
มาดิ ขอบวกอ่ะสองหนึ่งก็ว่าสองหนึ่งก็ไม่ถือว่าลุมนะ มาดิอุ้ยอุ้ยอันนี้มันเป็นงาน มาดิ แปะแปะเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งคุณดู
Killing spree.
อ่าอุ้ยไอตัวนั้นตายหมอกหรือเปล่าอ่าและจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคนดูตัวสุดท้ายนะ มาดิ ก็มาดิวะก็มาดิก็มาดิโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง จังหวะนี้เราต้องรีบเข้าชาร์จแล้วนะครับคนดูก่อนที่เราจะเข้าชาร์จเราก็ต้องซูดนี่เลยซูดของไปก่อนนะเรามีสามชิ้นแล้วก็ซูดไปนะก่อนที่เราจะเข้า fight มันจะได้ buff ให้ทำให้เราโหดขึ้นไปจังหวะนี้ก็คือแบบพร้อมบวกแล้วไงคนดูพร้อมบวกเฮ้ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างซ้ายนะ เหมือนจะมีเสียงเท้าอยู่ข้างซ้ายอ่าข้างขวาเมื่อกี้น่าจะอยู่หลังกำแพงหรือเปล่า อ่ามาดิมาดิเอ้ยลากหัวไม่ขึ้นลากหัวไม่ขึ้นอันนี้มันเขาไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าเนี่ยเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยมาดิ จังหวะนี้จังหวะนี้รู้จักซองใหม่หรือเปล่าไอ้น้อง โอเคครับคุณดูก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซต skill สำหรับปืนระยะไกล เอ็ม สิบสี่ นะก็ลองไปเล่นกันดูได้นะบอกได้คำเดียวว่าโคตรโหดโคตรโกงเอาไว้แบกแหลกได้นะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ